ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PN Channel นะครับแล้วก็พบกับช่างโบ๊ทอีกเหมือนเดิม ก็หลังจากที่ไม่ได้ ทำคลิปไปหลายวันนะครับผมก็ไม่ว่างด้วยอะไรด้วย นะครับวันนี้ผมก็ จะมา ออกทริปสักหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับผม ระยะทางก็ประมาณรวมๆแล้วไปกลับก็อยู่ที่ประมาณ ก็น่าจะ200กว่ากิโล นะครับ ไป100กลับ100ประมาณนี้ นะ ก็ทริปนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นคืนวันเสาร์เนาะ คืนวันเสาร์ ก็คืนวันเสาร์เราก็ออกทริปกันเลย นะเราออกคืนวันเสาร์เพื่อที่จะวันอาทิตย์เนี่ยเราจะได้ เที่ยว สักหนึ่งวันนะครับทริปนี้เราก็จะไปกันที่ สะเดานะ ไปที่สะเดา ไปที่ อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนสะเดานี่แหละ เพื่อที่จะไปตกปลากันนะครับผม ก็สำหรับทริปนี้นะครับก็มี ผมช่างโบ๊ท กับเวฟอีกหนึ่งคันแล้วก็พี่อ้นนะครับเวฟ175อยู่ข้างหลังตอนนี้ ตามมาอีกหนึ่งคันนะครับผม นะก็ แต่สำหรับค่ำคืนนี้เราก็ไม่ได้มุ่งไปสะเดาทีเดียวเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปพักที่บ้านของผมก่อน ซึ่งอยู่ที่อำเภอนาทวีแล้วเดี๋ยว ก็จะใช้เส้นทาง ลัดจากนาทวี ไปที่สะเดาโดยใช้ทางเขาน้ำค้างนะครับผม ซึ่งทางนี้ผมก็ไม่ได้วิ่งมานานแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ ออกจากสงขลาก่อน ร่องรอยก็เหมือนจะมีฝนตกมานิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยๆก็ใช้เส้นทาง นาทวีเอ้ยสงขลาแล้วก็ขี่ผ่านจะนะแล้วก็ไปที่นาทวีนะครับผม ก็นอนหนึ่งคืนนะครับ ใช้เส้นทางนี้เลย เหมือนที่เรา ไปเหมืองลิวงนะ ก็ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะใช้ความเร็วไม่มากนะครับผม ก็บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม แต่ ข้อดีอย่างหนึ่งของการวิ่งกลางคืนเลยก็คือ อากาศไม่ร้อนครับ ก็ใช้ความเร็วมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณ 70-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ปลอดภัยดี พี่อ้นก็ยังอยู่ครับผม ก็ขี่ด้วยกันขี่มาด้วยกัน
ยังไงก็เรียกอะไรอย่าง ในด่านดีไม่ตรวจ
ก็เมื่อกี้มีฝนตกลงมาปล่อยๆหน่อยหนึ่งนะครับผม พอเลย ด่านตรวจมาตรงควนมีดนะครับผมก็ รู้สึกว่าจะไม่มีแล้ว แต่ก็ยังมองไม่เห็นดาวนะครับผม กล้องตัวนี้กล้องตัวหน้าไม่ได้ชาร์จแบตด้วย สงสัยแบตหมดไปแล้วชาร์จไม่เข้าด้วย นะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ใช้กล้องติดหมวกไปก่อนแล้วกันนะครับผม ออกทริปกัน2คัน ออกทริป2คันนะครับผม แล้วก็กลางคืนด้วย ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ ครับและตอนนี้เราก็มาถึง ตำบลสะท้อนแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่อ้นจะแวะเซเว่นก่อนนะครับน่าจะซื้อของก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับ
ครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านของช่างโบ๊ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เมื่อคืนเรา เดินทางมาถึงค่ำแล้ว คือไม่ใช่ค่ำหรอกคือค่อนข้างดึกแล้วนะครับก็ มุ่งตรงเข้า มา พักเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเดินทางต่อไปที่ เขื่อนห้วยคูนะครับอำเภอสะเดา เพื่อที่จะ ไป ตกปลากันนะครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ ไปหาอะไรกินกันก่อน
ดูสิครับว่าแถวนี้มาดูกันนะว่าแถวนี้จะมีอะไรกินบ้างนะ ก็สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือนะ สำหรับการพาเวฟมาท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย คือมันสะดวก หลายๆเรื่องอะครับ เรา ยังไงชาวบ้านไม่แตกตื่นอะนะ <laughs> บางทีมารถใหญ่ๆมาเนี่ยมันก็ลำบากที่จอดหรือจะแวะจะอะไรเนี่ย ขี่รถเล็กมันคล่องตัวกว่าครับ แค่มัน ความแรงมันไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเอง เมื่อกี้ ร้านขาย ข้าวเหนียวหมูตรงนั้นมันไม่มีอ่ะ มันไม่ขายอ่ะก็เลยมากินเซเว่นดีกว่า ตอนนี้ก็ที่กินรู้สึกวันนี้จะไม่ค่อยมีนะก็เลย ที่พึ่งสุดท้ายแล้วกันเซเว่นแล้วกันมีทุกอย่าง หิวไหมครับ
นิดนึง
มันกินอะไรกันดี เอาให้อิ่มๆไว้ก่อนนะ ผมเอาเป็นข้าวดีกว่า ชอบอันนี้ อร่อยดีแล้วก็ หานมกินสักขวด นมมียังก่อน ก็หลังจากที่ฮะไปหาอะไรกินกันมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้กินนะเดี๋ยวเราไปหาที่กินกันดีกว่า ผมแพลนไว้ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกิน เอานำเนี่ยอาหารขึ้นไปกินที่ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับผม และตอนนี้เราก็ ขับรถเข้ามาผ่านทาง แยก ตำบลสะท้อนนะ ก็จะมีแยกขี่ขึ้นเข้ามา ก็ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนี้ เพื่อที่จะไปสะเดานะมันก็จะเป็นทางลัด แต่ทางเนี่ยค่อนข้างอันตรายก็คือจะมีโค้งจะมีเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถนนก็ถือว่าดีนะครับผม ก็ชาวบ้านละแวกนี้ใช้สัญจรไปมานะ ขี่ข้ามอำเภอกันนะครับ แล้วก็สองข้างทางก็มีความสวยงามด้วยแล้วก็ผ่านอุทยานด้วย แต่โค้งเยอะนิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับ ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่น้ำมันของเราเริ่มหมดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเติมเอา อากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ร้อนนะครับผม ฝนไม่ตกแต่ก็เหมือนมีเมฆมาบังแดดไว้นะ ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ทรายในโค้งเลยครับระวัง สำหรับภาคใต้นะ ก็จะเจอแต่สวนยางนี่แหละครับ เพื่อนๆภาคอื่นมาเที่ยวกันได้นะครับผม ไม่ไหวแล้ว ผมต้องเติมน้ำมันก่อนแล้วนะ ไม่มีปั๊มพอดีเลย ปั๊ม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 น้ำมันอะไรเนี่ย อ๋อโซฮอล์95โอเคผ่าน เติมได้เติมได้ แวะเติมน้ำมันก่อน ชึง เติมยังไงวะเนี่ยเคยเติมไหมครับพี่อ้นอ้าวน้ำมันหก
ไม่เคยครับ ไม่เคยเติมขอรับดูแบบนี้
อ้าว <laughs> ไม่กิน เอา เออโอเคเข้าไปแล้ว เออ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เอา <laughs> อะไรวะ เอา <laughs>
มันไม่กินว่ะ
จะเอาไหมตังเนี่ยจะเอาไหมตังเนี่ย เอ้ย เอ้ย <laughs> เอาใบแบงค์อื่นต่อ เอา เอา <laughs> อะไรวะ
ใช่ใบไม่ได้
หลายแบงค์เลย
มาแบกเหล็กแบงก็ได้
เอา
ไว้มา
ไม่เปลือไม่เปลือมี
นี่ไหมข้าว
ไม่เป็นไรครับมีเป็นปึ้งเลย
แดงก็ได้ไหม
เตรียมมาเยอะครับเตรียมมาเยอะ เอา เอา
มาเลยว่าได้มาเลย กิโลอ่ะ
ลอยนึงก็ได้ครับ เอาลองดู ไหนมีแบงค์ใหม่ๆบ้างไหมเนี่ย นี่แบงค์ใหม่หน่อยอ่ะลองดู เอามันยังคาอยู่ <laughs> เอา โอ้กิน เอา <laughs> จะได้เติมไหมเนี่ยวันนี้
มันไม่ได้กิน
เอาไอ้นี้ไปก่อนแล้วกัน ไหน นี่ เติมทีละ20 บาทแล้วกัน ครับ จะเติม60 บาท อ้าวพอแรกนี่ไปเฉยเลย ไหนวะสีเขียว โอเค เดี๋ยวขอ20 บาท ขอ20 บาท 20 บาท เอ้ยกินเฉยเว้ย
มันรับแต่แบงค์ใหม่ๆ
โอเค จัดไปประมาณ2 ลิตรเหลือเฟือนะครับผม เอาพี่อ้นคันต่อไปครับ รับชะตากรรมคันต่อไปครับ ไม่มีแลกได้นะมีแลกได้นะวันนี้รวยอ่ะ หลายใบเลยอ่ะ แบงค์20อ่ะ ก็วิวสวยนะ นี่แนวเขตอุทยานนะครับ โอ้ยโค้ง แต่ถนนดีนะไม่ลื่นเลย แต่เข้าเขตอุทยานแล้ว แต่ก็แปลกๆนะ เขตอุทยานเนี่ยยังมีสวนยางอยู่เลย อันนี้ก็งงๆเหมือนกัน โอ้ใครชอบโค้งเนี่ยมาเล่นได้นะครับ แต่รู้สึกว่าประดังเซอร์กิต จะเยอะกว่าปลอดภัยกว่าด้วย ชุบ โอ้นี่ ชาวสวนยางนะ โอ้ยโค้งนี้โค้งนี้ โอ้ โห เราก็มาถึงนี่เขตอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็น ที่ทำการอุทยานนะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินข้าวกัน นะครับ ตรงน้ำตก โตนลาดไม่แน่ใจ โอ้อากาศเย็นเลยครับบนนี้ นี่ยังเย็นอยู่นะ ไม่ใช่ตอนเย็นนะคืออากาศยัง อากาศเย็นอะ โค้งเนี่ยสะใจเหลือเกิน ปึ๊บโอ้ โอ้ย แล้วก็ถึงที่ที่เราจะมานั่งแวะกินข้าวกันนะ ก็จะเป็น ตรงนี้เลย น้ำตกโตลาดนะครับผม เดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวกันที่นี่ เปิดยังอ่ะ เปิดแล้วยังอ่ะ เปิดแล้วยังอ่ะ เขามีนา ตั้งแต่วันที่25มีนา แต่เห็นประตูเขาปิดนะ แต่รถเข้าไปได้ ไม่รู้เปิดยัง อ๋อเขาปิดตรงนั้นเขาปิด เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินข้าวที่อื่นเนี่ย ยังปิดอยู่นะครับก็น่าจะเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด จริงๆก็ปลดล็อกไปเยอะแล้วนะ การท่องเที่ยวอะไรก็สนับสนุนแหละ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินข้าว ข้างทางก็ได้ วันนี้เล่นโค้งกันก่อน เล่นโค้งกันก่อนโอ้ยโค้งข้างศอก โค้งศอกโอ้ย จริงๆผมก็มีแผนที่จะไปเบตงอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งมันน่าจะชันกว่านี้เยอะ ก็ยังหาวันกันไม่ได้นะที่จริงก็ จะไปอาทิตย์นี้แหละแต่ ก็หลายๆคนไม่พร้อมนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นหมู่บ้านปียมิตรนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะมีอุโมงค์ประวัติศาสตร์ อุโมงค์ที่ชาวบ้านชาวคอมมิวนิสต์ นะเขาขุด ไว้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็เข้าไปเที่ยวกันได้นะครับ นี่ อำเภอสะเดา23 กิโลใกล้ๆเองนะครับไม่ไกลเลยถ้ามาจาก นาทวีนะ ตรงนี้ก็ขึ้นเขาชันหน่อยนะ แค่เกียร์3เองเกียร์3ก็เอาอยู่ แม่พอบอกเกียร์3เอาอยู่นี่เริ่มแบบ ไม่ไหวเลยนะ โอเคไปไป แล้วเราก็มาถึงนะครับผม อ่างเก็บน้ำสะเดา ก็ ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวลองไปหาพี่อ้นก่อนดีกว่า <laughs> ว่าไงครับพี่อ้น
ไม่กินเลยครับผม เหมือนมันจะกินดีอยู่ดีเกินไป สารพัดเหยื่อสารพัดรูปแบบไม่กินเลย
สรุปวันนี้นะฮะมาพายเรือเล่น <laughs> มาพายเรือเล่นกันนะฮะ
มาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ เผาผลาญไขมันต้นแขน
ความไปเล่นหนึ่งทีเมื่อกี้
ก็จริงๆแล้วนะครับ ผมเคยมาหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่า สรุปว่าผมยังไม่เคยได้ปลาจากเขื่อนแห่งนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่ไม่กินนะไม่มีเลย หาไม่เจอเลย ก็คิดซะว่ามาขี่รถเล่นนะครับ Touring Adventure
Touring Adventure
<laughs> ก็เจอ ทุกสภาพถนน โอเคไม่เป็นไร ถือว่าขับรถเล่นพายเรือเล่นนะ เดินทางกลับกันดีกว่าครับ ไปครับผมเดินทางกลับ แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับกันครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ ผมรู้สึกว่าผมจะขี่เวฟ เยอะไปแล้ว ก็ คลิปต่อไปก็อาจจะเจอ Z800 บ้างนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเวฟเยอะไปแล้ว แต่มันก็ประหยัดอ่ะมันก็ประหยัดนะครับ สามารถที่จะเที่ยวได้โดยสบายโดยแบบสบายกระเป๋า ไม่ซีเรียสไม่อะไรเยอะแยะมากมาย แบบ Z800 นะอีกอย่างก็ เพื่อนๆของผมเนี่ยก็มีรถเล็กซะส่วนใหญ่นะ ก็ถ้าไปกับเพื่อนๆก็ต้องพารถเล็กนี่แหละ นะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วถ้ายังไงเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมกันต่อไปนะ มีทั้งสาระแล้วก็ ไม่มีสาระบ้างนะครับปนๆกันไป นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย